ต้อนรับสู่โต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ วันนี้โต๊ะข่าวบันเทิงของเราในเบรกที่สองค่ะ สาวน้ำชาชีรณัฐนะคะ
ค่ะ
นางเอกจากละครในม่านเมฆก็จะมาพูดคุยกับเราค่ะ ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้นะคะ มาไม่ว่าจะเป็นฝากคำถามหรือว่าทักทายกับเธอนะคะ สี่แปดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ
ส่วนเมื่อช่วงเช้านะคะค่ายชลลัมพีนำโดยแม่หนูสวงสุดา แล้วก็พี่ต้นณัฐนนท์นะคะก็ได้บวงสรวงละครโรแมนติกแอคชั่นแฟนตาซีเรื่องสายลับสามมิติกันแล้วนะคะซึ่งพระเอกของเรื่องค่ะป๋อณัฐวุฒินะคะก็สวมบทบาทเป็นสายลับรูปหล่อหลุดออกมาจากจอโทรทัศน์ในยุค สองพันห้าร้อยสิบ ประกบคู่ครั้งแรกกับน้ำตาลพิจักขณาซึ่งก็รับบทเป็นสายลับในยุคปัจจุบันค่ะพี่ป๋อก็มาเต็มยศเลยทีเดียวนะคะในชุดหนังตาม character เจ้าตัวก็บอกว่าวาง character ตัวนี้เอาไว้ให้เป็นแบบฉบับของมิตรชัยบัญชาเพราะฉะนั้นน้ำเสียงก็จะเหมือนเสียงนักพากย์นะคะตรงข้ามกับสาวน้ำตาลค่ะก็เป็นสาวนักสืบในยุคปัจจุบันก็จะพูดด้วยน้ำเสียงธรรมดาแต่น้ำตาลบอกว่า character นี้มีเรื่องเดียวที่ยากสำหรับเธอนะคะก็คือฉากบู๊ค่ะ
ค่ะของตาลก็เอ่อเป็นสายลับค่ะก็จะออกห้าวๆบูบูค่ะ เรื่องนี้ก็ได้บูสมใจ ก็มีไปเรียนการต่อสู้เพิ่มเติมค่ะ
มันมันจะต้องเล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในยุคเก่า ซึ่งเราเราจะเห็นสมัยยุคคุณมิตรชัยบัญชา ยุคอาแอดสมบัติ ซึ่งเวลาทำจะต้องมีท่ามีทางจะ คือมันจะต้องมีลีลา มีมือ มีไม้ มีเสียง มี character อะครับ แล้วเขาจะต้องหลุดมาใน part ปัจจุบัน ซึ่งมันก็ต้องเป็นการบ้านของผมพอสมควรเหมือนกันในการที่จะต้องต้องหา character ให้ชัดนะครับ
ก็จริงๆแล้วต้องเลยบอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมและแฟนๆช่องสามทุกท่านนะฮะ ต้องบอกเลยว่าละครเรื่องสายลับสามมิติเนี่ย ดาราเนี่ยมาเต็มเอียดเลยทีเดียว แล้วก็คิวบู๊แล้วก็เสื้อผ้าการแต่งตัวจัดเต็มแบบสุดๆ ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนพร้อมมากเลยทีเดียวนะครับ ใครที่เป็นแฟน Sixth Sense ภาคสองจบไปแล้วคราวนี้มาเจอกันกับสายลับ สาม มิติ
พี่ป๋อนี่อารมณ์ดีจริงๆนะคะพี่ต้นณัฐนนท์ค่ะผู้จัดก็บอกว่าบรรยากาศ ของหนังละครเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นในยุคของเมืองไทย สองพันห้าร้อยสิบ นะคะบรรยากาศจะเน้นพวกเอฟเฟกต์ ซี จี ด้วย
เออเป็นเรื่องพล็อตเป็นเรื่องพล็อตไม่ได้เป็นนิยายนะครับเป็นคนเป็นคนเอ่อพล็อตขึ้นมาแล้วก็จริงๆเอามาจากหนังฝรั่งเหมือนกันเราเห็นว่าเออ เวลาตัวละครออกมาจากทีวีแล้วมาอยู่โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สนุกสนานนะครับเราก็ทำรูปเอามาจากอินทรีแดงก็คือพี่คุณมิตรชัยบัญชานะครับแล้วทีเนี้ยผมก็ตัดต่อเอาหน้าพี่ป๋อไม่ใช่เออเอาหัวดีกว่าหัวพี่ป๋อไปใส่ตรงตัวอินทรีแดงนะครับให้ช่องดูตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าคือนึกเฉยๆว่าถ้าถ้าเรื่องนี้จริงๆอ่ะพี่ป๋อจะเหมาะสุดผมว่าเขาอินนะผมว่าเขาอินบางทีบางทีเหมือนอินเกินด้วยวันนี้ก็วันนี้ก็ไม่จริงๆไม่จำเป็นต้องไว้หนวดวันนี้ก็ไว้หนวดมาเองด้วยแล้วใส่เสื้อหนังมาด้วยนะครับเหมือนในละครก็เลยเอ๊ะพี่ป๋ออินไหมเปล่า
อินค่ะพี่พี่ป๋อนี่แกทุ่มเทแล้วก็อินทุกเรื่องเลยจริงๆนะคะ
ค่ะเหมาะกับเขาแล้วนะคะสำหรับบทบาทนี้นะคะ
ค่ะ
มาที่พี่นกสินใจกันบ้างค่ะ ก็มานั่งแท่นเป็นผู้จัดครั้งแรกนะคะ ในละครเรื่องพบรักค่ะแนวแอคชั่นโรแมนติก